สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้คอยไปเสริมทีมแบบนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเคียคอยได้เลยซึ่งทางเคียคอยมีบริการที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นคอยรับทํา SBC รับทํามค้ในเกมหรือจะเป็นงานเล่นต่างๆใครที่ไม่มีเวลาเล่นหรือรู้สึกว่าตัวเองเก็บวินในฟุตชมป์ได้น้อยสามารถจ้างเราเล่นได้เลยเรามีทีมงานมืออาชีพเล่นให้รับรองว่าง,งานดีงานไว ไอดีปลอดภัยแน่นอนใครสนใจสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของครีคอยเดี๋ยวผมจะแปะลิงค์ไว้ให้ใต้ดดสคริปชันข้างล่างครับเดี๋ยวผมจะลองใช้เลน่า สองตำแหน่งนะครับอันแรกก็คือยืน rcm ในแผน4.3.2.1ซึ่งผม set instruction ไว้เป็น get forward cover wing แล้วก็ get into the box ครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือยืนเป็น cam ในแผน4 3 3วงเล็บ4ฮ่ครับ mm hmm. instruction ก็ s e ตไว้เป็น comeback on defense แล้วก็ที่เหลือก็ default เลยครับ mm hmm. เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพอใช้จริงแล้วมันจะเป็นยังไง Reina Cancelo, De Bruyne now. Oh, timely intervention. De Bruyne. On attacking possibilities. Opportunity. Reina oh. เดบิวไปเลนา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 หลุดเดียวโอ้หือเกือบเกือบ oh, <c oughs> เลนาเลนาโอ้ดูดิ มันส่งช้าโอ้เลเรนาะเลนาเฮ้ยเอตดติกเกมแรกครับโอสวย บอลโลสกูปเทินลอดขาลามมสชิวทบอลโลยิงสายเวกฟุตสามเรนา ลำโพงโอ้ยเลน่าเอสเดอินอาร์ซีเอ็มมันก็ผมชอบตอนออฟลูกบอลอะตอนไม่มีบอลมันวิ่งหาช่องดี จะลองเปลี่ยนเป็น4-3-3แผ่นนี้ใช้เลน่ายืนเป็น 4AM ถูกไหมใช่ใช่ใช,ใช่โอเคลองดูสวยเลยน่าหลอกครับหลอก Ronaldo, oh. well, the absolute mad lads enjoying the bulk of the possession here. Mm -hmm, and they, short long short long. Long. they really have played some good attacking football, and they look like scoring more. <laughs> Will it happen for them? Oh, surely. A goal! An exceptional performance, this. Four to the good now. Defensively. <laughs> Done. Well, that's a foul and it sets up a free kick in a dangerous position. Well, in truth, it could have been more challenging for the goalkeeper. Ten minutes to go. Oh, That pass easy on the eye. Can oh, Mifan. Oh, that's a pass of high quality. Ronaldo. <laughs> he had to score, and he does. <laughs> no, Mifan. Plenty of support here. Bate. Chance to finish. Really sad. Oh. Now with Ronaldo. เลน่าครับมันชอบใชตเท้าซ้ายจังวะเท mm hmm. ้าขวาก็มีแกตัวหน่อยตรงๆไม่ได้แล้ว Nice ball over the top. Keen. De Bruyne. Rainer. Very alert defending. Options in the center. Mateus. The pass needs to be a bit better. Hey, nah. And the absolute mad lads finding space on the flank. Oh, a ah, oh, he's lost possession. Into the advanced position. Is he a Surely uh. อ And view, they front. โอ้แต่เราดัเอินบัปเป้เว้ยไปเลน่าไปวิ่งไปลูกวิ่งไปวิ่งไปลูกวิ่งไปสวยโอ้บอลมันเลนามาจานเลนามา เขารู้ปะเนี่ยเอาทำโบสตามเพลงหลอกอว่าจะเข้ามาสกัดตลององเยอรมันฟอร์ตในเดยะเลนี โอ้จ่ายช้ากดหวมไปตั้งนานแล้วเนี่ยไ่ายวิง่งฝ่ายวิง่งไ่ายวิง่งไม่เลยนาไปเลยนาไปเลยนาไปโกส้โกสวย จปค,ครับผมเตะฟุตแชมไปใช้เรนาเตะฟุตแชมไปห้านัดยิงไปแปดลูกแอซสไปสามจริงผมเซอร์ไพรส์มากเลยคือในการ์ดมันบอกว่าเวิฟุตสามดาวก็จริงแต่ว่าเวลาเล่นจริงมันจะไม่รู้สึกเหมือนสามดาวมันคล้ายๆพวกเดียบี้ครับในการ์ดมันบอกว่าเวิฟุตสามดาวแต่เวลามันใช้เท้าซ้าย มันจะย,ยิงค่อนข้างไว้ใจได้นะครับลูกยิงลูกจ่ายค่อนข้างไว้ใจได้คือมันจะมีลูกที่แบบมันจะอาจจ่ายเสียบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่คือจ่ายเข้าเป้าเวลายิงก็ยิงเข้าแล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างคือคือ w o r k rate ครับ m e d i u m Medium เหมาะกับการเอาไว้ยืน RCM ถ้าใครได้ดูตั้งแต่ต้นคลิปจะเห็นว่าผมเซตอินส r u c ชั่นไว้ยังไงคือไอ้พวกตัว w o r k r a t e medium medium คือเหมาะจะเอาไปยืนตรงนั้นมาก ปกติในทีมหลักผมอะ่ะผมจะใช้เอ็นคุณคูซึ่งผมว่าคล้ายๆกันผมว่าคล้ายๆกันแล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบมากเลยคือสเต็งความแข็งแก่ง90คือมันมันไม่ใช่แค่เร็วไม่ใช่แค่เร็วอย่างเดียวอะ่ะคือมันแข็งเลี้ยงบ bon อลดี a gility 98เก้าแปดบาลานซ์เก้าสิบดิบบิ้งเคพเชคือทุกอย่างดีหมดเลยผมว่าถ้าการาฟเวรเนี้ยมีขายในตลาดด้วยความที่มันอยู่รกบุนเดสที่ เขาไม่ค่อยนิยมกันในภาคนี้แล้วอีกอย่างคือทีมชาติอเมริกาผมว่าน่าจะประมาณ20000นอะประมาณแสนเก0า0องแสน่าจะได้อยู่แล้วก็ตอนแรกๆที่ผมใช้เลยผมนึกถึงปายเอตวินเตอร์ไวกัสนี่ตัวนี้ผมจำได้เลยมันไม่ใช่แค่เร็วคือมันทั้งเร็วยิงดีจ่ายบอลดี เลี้ยงบอลก็ดีที่เลน,น่าดีกว่าปายเย็ตก็คือเพิ่มสกิลห้าดาวขึ้นมาทำให้ผมว่ากลางสนามใครที่ตัวสกิลห้าดาวจะได้เปรียบเวลาใช้พวกเมก,กิดี้แคนเซิล,ละอะไรเงี้ยก,ก็ประมาณนี้ฮะผมว่าใครที่กำลังลังเลว่าจะเลืกเอกไอ t อ o ปชันหหรือออปชั่นสดีที่จริงผมว่ามันไม่มี choice ถูกหรือว่าช้อยส์ผิด มันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้อะไรมากกว่าถ้าถ้าคุณถ้าใครมีทีมบุนเดสลิก้าเหมือนผมใครที่พอมีทีมบุนเดสลิก้าใครที่คิดว่าพอจะลิงเลนาตัวนี้ได้ก็ลองเลือกออปชันหนึ่งดูครับผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังมันใช้ได้เลยนิดผมเอามาใช้เตะฟุตแชมป์นะครับคัดฟุตแชมป์ซึ่งผมว่าฟุตแชมป์อาทิตย์เนี้ยยากคัดฟุตแชมป์อาทิตย์เนี้ยค่อนข้างยากหรือถ้า ใครที่อยากได้โฟลเดอร์ไปทำ SPC ที่ยังไม่เสร็จหรือใครที่อยากสุม่มอยากลุ้นเปิดได้การ์ดใหม่ก็เลือกแปดหบวกใบครับจริงๆผมว่ามันไม่มีช้อยที่ถูกช้อยที่ผิดเลยมันแล้วแต่เลยครับก็ประมาณนี้ครับวันนี้หวังว่าจะช่วยให้หลายๆคนตัดสินใจได้ว่าจะเลือกเรน,หนาหรือจะเลือกแพ็คดี